เรียนคณะกรรมการในการประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กับผม นายเอกลักษณ์มลศิริ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ขอนำเสนอผลลัพธ์ สู่กระบวนการที่ผ่านมาในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชา ดนตรีแนวทางการปฏิบัติโปงลางเบื้องต้น ก็คือการตีสลับมือและการตีกอ จาก การฝึก ของ นักเรียนของผู้เรียนที่ผ่านมาทำให้ผู้เรียนเกิดสุนทรียภาพทางด้านดนตรีมีทักษะ
ความเพียร
และเจตคติที่ดีต่อดนตรี ไม่ว่าจะเป็นดนตรีพื้นเมือง ดนตรีไทย และดนตรีสากล นักเรียนทุกคนสามารถจำแนกประเภทของเครื่องดนตรีแต่ละประเภทออกได้ และ ยังสนับสนุน กิจกรรมของโรงเรียน ให้ผู้เรียนได้เสริมสร้างทักษะทางด้านดนตรีเพื่อ เพื่อให้เกิด ผู้เรียนนั้นมีความสามารถที่ชัดเจน ทางทักษะด้านดนตรีสามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ และสามารถนำไปทำการแสดง ในงานต่างๆอาทิเช่น งานเกษียณอายุราชการ งานบุญต่างๆงานบุญประเพณีในชุมชน นะครับหรือแม้กระทั่งงาน ศพ นะครับซึ่ง การแสดงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนโรงกลางนั้นเป็นที่ประจักษ์ แก่ชุมชนแก่ผู้ปกครอง และผู้ที่พบเห็น นะครับ ที่นักเรียนสามารถเล่นดนตรีโดยเฉพาะ วงโปงลาง
เอาละนะครับ
ชื่อวงโปงลางว่ามูลอีสาน
เมื่อสักครู่นะครับไป
ของโรงเรียนบ้านกลางนี้นะครับ
เสร็จนะครับหลังจากภาคเสีย
ก็นักเรียนของเราก็สามารถ
พยายามแล้วพยายามเล่าก็ยังไม่สำเร็จนะครับภาคที่สามเป็นยังไงครับ
นำความรู้ จากห้องเรียนไปถ่ายทอด
คาถาเด็กอาคมขังบอ
สู่สาธารณชนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาได้
กับนางมโนราได้บอนะครับ มาลุ้นกันพี่น้องนะครับ
จากผลลัพธ์ ในการจัดการเรียนการสอนผู้เรียนนะครับ มี จิตสำนึกในตัวเองมีความรักความเป็นไทย
โมนางมโนรา
นะครับอีกอย่างหนึ่งยังได้อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเฉพาะวัฒนธรรมของภาคอีสานของเรา
เอาตรงเล็ก
นะครับให้คงอยู่ นะครับคู่ลูกคู่หลาน
อ่า
นะครับของคนอีสาน นะครับสืบไปไม่หายไปจากไหน
เล่นงานนะครับ
นะครับ แล้วก็อีกองค์ประกอบหนึ่ง
ชุดการแสดง
ผู้เรียนสามารถนำเอาองค์ความรู้นี้ไปพัฒนาต่อยอด นะครับในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นระดับ มัธยมศึกษามมปลายมสี่ ห้า หกหรือนะครับระดับ มหาวิทยาลัยนะครับ นะนักเรียนของเราก็สามารถ มี นะครับองค์ประกอบทางด้านดนตรีหรือมี ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับนำดนตรีนั้นไปศึกษาต่อในศาสตร์และศิลป์ทางด้านดนตรี นะครับไม่ว่าจะเป็น ดนตรีไทย ดนตรีพื้นเมือง นะครับหรือแม้กระทั่งดนตรีสากล นะครับที่ตัวผู้เรียนได้ศึกษาเริ่มแรก นะครับเริ่มแรกก็อยู่อยู่โรงเรียนบ้านกลางก็ ตัวกับผมย้ายมาดำรงตำแหน่งนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเดิมเลยนักเรียนที่นี่นะครับยังไม่มี ยังไม่มีพื้นฐานงานดนตรีนะครับมาผมมาที่นี่ผมก็ปูพื้นฐานใหม่ นะครับ นะปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดเลย นะครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อผู้เรียน ผมก็นำเอาความรู้ความสามารถที่มี นะครับรวมไปถึงเครื่องดนตรีต่างๆที่ตนเองถนัด หรือที่ตัวเองสามารถเล่นได้ สามารถนำมาสอนนักเรียนได้ สู่รายวิชา ดนตรี นะครับนาฏศิลป์ในกลุ่มสาระศิลปะ นะครับสำหรับการจัดการ เรียนการสอนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับก็ผู้เรียนนะครับ ปัญหาก็คือนะฮะผู้เรียนนะครับต่าง จบ การศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกมาจากโรงเรียนอื่นๆ แล้วก็มารวมกัน นะครับจะเห็นได้ว่า วงโปงลางรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ห้า ของโรงเรียนบ้านกลางแล้วที่ตัวกับผมได้ได้สร้างปั้นขึ้นมานะครับได้ปั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผ่านกระบวนการในหลายอย่าง นะครับก็หลายๆโรงเรียนนะครับน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับในช่วงการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็ ไม่มีโรงเรียนก็ได้การทำการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นะครับรูปแบบ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็ไม่เหมือนกับเราเรียนที่โรงเรียนเรียนที่ห้องเรียนนะครับเพราะว่า แนวทางการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจนที่สุดนะครับในรายวิชาดนตรีนั้นก็คือเน้นการปฏิบัติ นะครับเน้นการปฏิบัติ นะครับไม่ว่าจะเป็นวงโปงลางวงดนตรีไทยหรือวงดนตรีทุกประเภทนะครับต้องได้รับการถ่ายทอดนะครับสู่การปฏิบัติ ซะส่วนใหญ่ นะครับบวกกับทฤษฎีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นะสำหรับผลลัพธ์ในที่นี้นะครับผู้เรียนก็สามารถนะครับพัฒนาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีทักษะที่ดีต่อดนตรีมีเจตคติที่ดีนะครับสุดท้ายนี้กับผมนายเอกลักษณ์มลศิริหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับคลิปการสอนนะครับคลิปแรงบันดาลใจอะไรต่างๆที่ตัวกับผมได้จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้นะครับ จะเป็นแนวทางนะครับ ให้ลูกศิษย์ให้ตัวผู้เรียนนะครับนำไปใช้ นะครับให้เกิดประโยชน์ทั้งในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับสุดท้ายนี้ ผม ขอกล่าวขอบคุณท่านคณะกรรมการ ทุกๆท่านที่ ประเมินวิทยาฐานะตัวผมนะครับขอบคุณครับ